สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ น้องริวจังจากช่อง Rann Channel วันนี้นะครับ ผมจะมา อ่านอุทานเสริมบทให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพื่อให้เป็นไอเดียนะครับ เอาละครับ เริ่มได้เลยครับ
ลูกเต้า
เล่าใคร
พิธี
รีตอง
หลายปี
ดีดัด
ผักหญ้า
ปลายำ
เลขผา
นาที
จองหอง
พองขน
ตีอก
ชกหัว
ยกยอ
ปอปั้น
ดุเดือด
เลือดพล่าน
สิ้นไร้
ไม้ตอก
อิ่มหมี
พีมัน
ผ้าผ่อน
ท่อนสไบ
พระสงฆ์
องค์เจ้า
รถรา
วาศอก
งูเงี้ยว
เขี้ยวขอ
เกี่ยวดอง
หนองยุ่ง
วิ่งเตลิด
เปิดเปิง
ร้องแรก
แหกกระเชอ
บ้าบอ
คอแตก
อกไหม้
ไส้ขม
โรงเหล้า
โรงเรียน
กินสินบาท
คาดสินบน
กระดูก
กระเดี้ยว
ทรมาน
ทรกรรม
ร้องห่ม
ร้องไห้
หมดเรื่อง
หมดราว
หนังสือ
หนังหา
ไม่รู้
ไม่ชี้
สังเกต
สังกา
ประเดี๋ยว
ประดาว เอาละนะครับ ฟังทันกันหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ช่อง Rann Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย